นายกรัฐมนตรีประชุมครม.อนุมัติงบกลางกว่า 1,000 ล้านบาท เยียวยาปัญหาสินค้าราคาแพง มาเริ่มประเด็นเด่นสุดสัปดาห์กันที่ปัญหาราคาสินค้าแพงค่ะ ทั้งสินค้าอุปโภคและบริโภคที่พากันพาเหรดขึ้นราคา ล้วนเป็นต้นทุนค่าครองชีพที่สูงขึ้นของประชาชนทั้งสิ้น ประชาชนเดือดร้อนมากนะคะ ล่าสุดค่ะนายกประชุมคณะรัฐมนตรี อนุมัติกรอบวงเงินงบกลางกว่า 1,000 ล้านบาท ช่วยค่าครองชีพประชาชน พร้อมสั่งทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งติดตามแก้ไขปัญหา พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.ผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ณตึกไทยคู่ฟ้าทำเนียบรัฐบาล โดยมีรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีเข้าร่วมมาจากกระทรวงต่างๆ หลังจากการประชุมนายธนกรวังบุญคงชนะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเห็นชอบอนุมัติเงินงบประมาณรายจ่ายงบกลางวงเงิน 1,480 ล้านบาทเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชน
ให้ดำเนินโครงการพาณิชย์ลดราคาช่วยประชาชน 2565 นะครับตามที่กระทรวงพาณิชย์ได้เสนอนะครับ ดำเนินการในรูปแบบจำหน่ายสินค้าที่จำเป็นต่อ การครองชีพให้กับพี่น้องประชาชนในราคาประหยัด ระยะเวลาดำเนินการ 90 วันนะครับจะมีการจำหน่ายสินค้า บริเวณร้านสะดวกซื้อนะครับหรือในห้างท้องถิ่นหรือตลาด รวมจำนวนไม่น้อยกว่า 3,000 จุดทั่วประเทศและจะมีการจำหน่ายผ่านรถโมบายจำนวนไม่น้อยกว่า 50 คัน ตามแหล่งชุมชนในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับ